ครับสวัสดีครับผมกอไผ่เองนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาต บันทึกคลิปวิดีโอครับเกี่ยวกับ ระบบนิเวศ ซึ่งนั่นแหละมันจะสื่อ ผลโดยตรงกับแมลงปรปักษ์อย่างตัวห้ำตัวเบียนนะครับ นี้ ที่ผมจะให้เห็นนะครับ ตอนนี้เนี่ย ในแปลงนะครับมี แมลงกลุ่มนี้ครับมาวางไข่นี่ครับ ซึ่งจากที่ ศึกษาดูแล้วครับเขาเรียกว่า แมลงกลุ่มของตัวห้ำเรียกว่าแมลงช้างปีกใสครับ คือแมลงกลุ่มนี้นะครับ ถ้า เราใช้สารเคมีนะครับเขาก็จะไม่มาอยู่ แมลงกลุ่มนี้เนี่ยครับ เขา จะกินเพี้ยแป้งเป็นอาหาร นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับเพราะว่าเพี้ยแป้งเนี่ยการที่จะกำจัด เขาเลยให้หายไปเนี่ยครับเราต้องใช้ สารสลับ กันหลายกลุ่มเลยทีเดียวครับ แต่เราใช้สารชีวพันธุ์นะครับ เราก็ใช้บิวเลียเนี่ยเราก็สามารถ กำจัดเพี้ยแป้งได้เป็นบางส่วนนะครับ แต่คราวนี้ สิ่งหนึ่งเลยที่ แมลงปรปักษ์อย่างแมลงช้างปีกใสนะครับ อยู่เนี่ยเขาจะคอย ครับกินเพี้ยแป้งเป็นอาหาร ซึ่งสามารถที่จะ เป็นคานผ่อนแรงเราได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม ปี 65 ครับ บันทึกวันไว้ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม